สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยามค่ำยามเย็นเลยนะคะ ยามดึกเลยนะคะ อาหารที่น่ารับประทานที่อยู่ตรงหน้านี้ทั้งหมดนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นาเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาให้นุกกับแม่น้อย ได้กินของอร่อยๆ ได้เพิ่มพลัง เติมพลัง เป็นวันที่ได้รีแลกซ์ด้วยนะคะ ได้กินอะไรอร่อยๆนะคะ แม่นาเมตตามาค่ะ ขอบพระคุณแม่อีกครั้งนะคะ กินเสร็จแล้วแม่นุกก็กับแม่น้อยก็แยกย้ายกันนะคะ แม่นุกก็ประมาณ5โมงกว่าๆ5โมงเย็น แม่นุกมาหาไฝนะคะ มาดูว่าจะเอายังไงกับไฝดี ไฝก็นอนนะคะ ไฝก็นอนให้น้ำเกลือ แล้วก็ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเขากลับมา เขาก็จะนอนแบบนี้ โดยที่ไม่ได้ให้น้ำเกลือนะคะ แม่นุกก็เลยให้ไฝแอดมิดอีกคืนนึงนะคะ ตอนนี้แม่ไฝก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ใกล้บ้านนะคะ ค่าใช้จ่ายของแม่ไฝนะคะ นุกก็ยังลงชุมชนนะคะ จะลงชุมชนนะคะ ช่วยแม่ไฝด้วยนะคะ แม่นุกก็ไม่รู้จะทำยังไงนอกจากให้ไฝนอนให้น้ำเกลือก่อน แล้วก็กลับมาเด็กๆที่บ้านนะคะ มาชมเด็กๆที่บ้าน แล้วก็คุณหมอเขาป้อนยานะคะ ป้อนยา ป้อนอาหาร แม่นุกก็เลยจำเป็นต้องให้ไฝอยู่ที่นู่น เพราะว่าไฝกลับมา อาการนอนของไฝก็นอนเฉยๆ ไม่ได้กินยา ไม่ได้ให้น้ำเกลืออย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะเอาไปเข้าน้ำเกลือแบบใต้ผิวหนังมันก็ไม่เต็มที่นะคะ แม่นุกก็เลยทำคลิปให้ชมอัปเดตแม่ไฝนะคะ อาจจะลงคลิป 2 คลิปเลยนะคะวันนี้ อีกอย่างหนึ่งก็อยากได้เหรียญด้วยแหละ <laughs> อยากได้ค่าโฆษณาสะสมให้เด็กๆให้ทันนะคะ ให้ทันเดือนนี้เขาจะตัดยอดนะคะ ก็อยากได้ค่ะ อยากได้ค่าโฆษณามาไว้ใช้จ่ายกับเด็กๆ กับตัวเองนะคะ กับครอบครัวถุงทองแมวสามขาของเรานะคะ ไปทำงานเติมน้ำมันหาเด็กจร ทรายแมวนี่แม่นุกจะสั่งอาทิตย์ละ300กว่าบาทนะคะ ต้องเอามาเติมไว้นะคะ ไม่งั้นทรายในกระบะจะน้อยนะคะ แล้วมันจะไม่ดีนะคะ ส่งกลิ่นหรืออะไรข้างบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียง มันไม่เหมาะสมนะคะ เขาจะว่าเราได้นะคะ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ